สวัสดีครับ ตุ้มแพรวพาเพลินครับ มื้อนี้ผมพาทุกท่านมาหว่านแหลงปลาอยู่ทางบ้านมีชัย อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีนะครับ หนองก็ค่อนข้างยาวอยู่ดอก มันเป็นหนองข้างวัดครับ เพิ่นมาประมูล ราคาบัตรแพ 300 บาทเนาะครับ เป็นราคาค่อนข้างสูงเลย มากับน้องแพรวคือเก่าแหละครับ <laughs> ปลา 2 ปีครับ ปลา 2 ปีก็บ่โตใหญ่ดอก ปลาสวาย ปลานิลนี่แหละครับ แต่ว่ามันมีปลาเก่าอยู่ พวกปลากินตัวใหญ่ๆ นี่เนาะ ยังทะลุนทะเบิ่งครับ จะสมกับค่าบัตรบ่ เพราะว่าค่าบัตรมื้อนี้ค่อนข้างสูงเลย เป็นหนองที่ว่าลงปีนี้หนองราคาแพงที่สุดเนาะน้องแพรวเนาะ <laughs> 300 บาทนี่ สะดุ้งตั้งนี่ 200 บาทครับ แหฝั่งกะ สะดุ้งฝั่งนี่ก็อยู่ประมาณ 100 เนาะครับนะ เพิ่นจะลงในเวลา 3 โมงเช้าเนาะ หวังว่าจะมันๆ เนาะ
บัตรราคาสูง
เออ
เสี่ยงดวงอย่างเดียวจ้ะ
เสี่ยงดวง
ยิ้มก่อน ยิ้มหล่อหน่อยเด้อ
ยิ้มหวานหน่อย
ใกล้เวลาเข้ามาแล้วจ้า พากันลงไปประจำตำแหน่งเบิดเรียบร้อยแล้ว รอฟังสัญญาณไปพร้อมๆ กันจ้า ปลาตะเพียนก็โตงามอยู่จ้า ปลาเข้าฝั่ง แพรวจอบเบิ่ง พี่ตุ้มอยู่หม่องนั้นจ้า แพเขียว กลางหนองเลยจ้า ไกลเติบอยู่ ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งไปนำกันจ้า เป็นกำลังใจให้พี่ตุ้มด้วยเด้อจ้า มื้อนี้เฮาจะหมานส่ำใด ได้เวลาแล้วจ้า สัญญาณมาแล้ว พากันนำแล้วจ้า ลุ้นไปนำกัน เบิ่งไปนำกัน ปลาโดดออกจากสะดุ้งเพิ่น ของพี่ตุ้มก็จะหว่านถิ่มไว้เนาะจ้า หว่านแช่ไว้ โอ้ ปลาไปไสเบิด <laughs> คือบ่โดดโด่งเด่งใส่สะดุ้งแหน่ แต่ว่าปลาตะเพียนนี่มีแต่ตัวงามจ้า ปลาเฟียฝั่ง เฟียเหือ เฟียใบไม้ แพรวเห็นหลายอยู่จ้า <laughs> อ๋อ อันเด้ ของแม่เพิ่นได้อยู่ ปลานิลจ้า ไซส์ส่ำฝ่ามือ ทางนั้นปลาตะเพียน ปลานวลจันทร์น้อยจ้า ทางนี้เป็นจั่งใดน้อสะดุ้ง ยังพากันเงียบอยู่จ้า พี่ตุ้มกำลังห้าวแหจ้า ลุ้นไปนำกันจ้า แหขาวของเฮา แหขาวนี่แหใหญ่จ้า จักเซนแพรวก็จำบ่ได้แล้ว <laughs> แต่ว่าแหใหญ่เติบอยู่จ้า โอ้ ได้ปลาค่อใหญ่ <laughs> ดำจุ่มกุ่มอยู่ ปลาสวายก็มีตัวงามจ้า บาทแรกของเฮาเงียบ บ่เป็นหยัง ลุ้นแหดางที่สองต่อจ้า แหนี่ 3 เซน 5 โอ้ <laughs> ได้มาหนึ่งแต้มน้อยๆ ลูกปลาพันปลา <laughs> แต้มแรกของเฮาลูกปลาพันปลา มีแต้มบ่รอบนี้ โอ้ ได้สวายสองแต้มจ้า สวายน้อย น่าจะเป็นปลาสวายละจ้า ป๊าด ทางพุ้น พุ้นน่ะ เพิ่นพากันได้ปลาใหญ่ละบุ เสียงแตกสวดๆ จ้า คันได้ยินเสียงเฮนี่ โอ้ย ม่วนนำเพิ่นโลด ทั้งที่บ่ทันได้เห็นโตปลานำเพิ่น <laughs> เริ่มได้มาแล้วจ้าของเฮา แต้มสวยๆ เริ่มเข้ามาแล้ว โอ้ น่า โอ้ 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 บ่รู้ปลาหยังจ้าพุ้นน่ะ ยวบๆ อยู่ ป๊าด โอ้ พุ้นน่ะ สะดุ้งยวบๆ เลยจ้า บ่รู้ปลาหยังจ้า ยังบ่ทันได้เห็นโตปลา ป๊าด โอ้ ปลาตองบ่ ลุ้นเบิ่งไปนำกันจ้า ลุ้นไปนำเพิ่น เพราะว่าพี่ตุ้มบ่ทันได้ห้าวแหขึ้นมาจ้า แพรวเบิ่งพี่ตุ้มไปนำอยู่ พุ้นน่ะจ้า สะดุ้งยวบๆ พุ้นน่ะ ทางนั้นก็ได้ตัวใหญ่ โอ้ ปลาตองใหญ่จ้า น่าจะแม่นปลาตองใหญ่
ออกหาเจ้าแล้วพอตัวหนึ่ง ก็ถือว่า
ป๊าด ปลาตองใหญ่จ้า
ออกแน่ไหม
ป๊าด หมานแฮง ว่าแม่น 3-4 โลได้อยู่จ้าพุ้นน่ะ โอ้ ดีใจนำเพิ่น ไซส์บิ๊กๆ ใหญ่ๆ พุ้นจ้า สะดุ้งทางนั้นก็สี่โตห้าโต เป็นหมู่เป็นฝูง ปลาสวายล้วนๆ โอ้โห ทางนั้นกระโดดออกสะดุ้งแล้ว ปลาใหญ่ เริ่มเห็นปลาใหญ่แล้วจ้า พู้นน่ะ ลอดตาฝั่งเพิ่นก็ได้ สองแต้ม สวาย สามแต้ม มาลุ้นนำพี่ตุ้มจ้า บาดนี้ ลุ้นไปนำกันจ้า ของเฮาจะมีแต้มบ่ โอ้ มีแล้ว ปลานิลน้อย โอ้ หมานแต่ตอ หมานแต่เหอะ <laughs> น้อยใหญ่เอาขึ้นมาเบิด <laughs> หมานทั้งปลา หมานทั้งเหอะ คนหมาน ปลาสวายจ้า ปลาตะเพียนอยู่เลาะตาฝั่งหลายหลายค่ะ
ตะเพียนบ่
จ้า
อยู่แถวนี้ละ
นี่จ้า ไซส์ประมาณส่ำนี้ ปลาสวาย สะดุ้งด่างนี่เพิ่นได้ทุกรอบจ้า เสื้อเขียวๆ หมานแฮง บ่ได้น้อยก็ได้หลาย บ่แต้มน้อยก็แต้มใหญ่จ้า ป๊าด พู้นน่ะ เสื้อส้มเพิ่นก็หมาน เป็นหมู่เป็นจุ้ม โอ้ น่าจะเป็นนวลจันทร์น้อยจ้า
อยู่นี่ก็ซอย ไม้ไผ่ถึงขึ้นเลย
ฝั่งทางนั้นพี่ตุ้มว่าได้ปลาอยู่ว่าซั่นจ้า มาหาแพรวไปแล้ว <laughs> ได้ลงมากลางน้ำแล้ว พี่ตุ้มหว่านแหถิ่มไว้หม่องนี้จ้า แล้วก็ไปหาแพรว มาลุ้นมาเบิ่งนำกันจ้า
ปลามันมาซ้ออยู่นี่
พี่ตุ้มว่าปลามาซ้อมาหมุนอยู่ท่อจ้า มาลุ้นเบิ่งว่าเฮาจะได้จักแต้ม จะมีแต้มบ่ อยู่กลางหนองเฮาบ่มีแต้ม มาเล่นอยู่เลาะข้างหนองค่ะ ปลาเข้าฝั่ง หมานแต่เหือเนาะ เอาขึ้นบ่ได้ ได้แต่เหือ <laughs> หมานเหือ
หมานเหือ ปลาบ่หมานนำเพิ่นดอก
<laughs> บ่หมานปลา หมานเหือ <laughs> แต่พออยู่พอกินก็เอาละ ว่าแต่เฮาได้ไปอยู่ไปกิน เหือหลายจ้า รอตาฝั่ง แต่ว่าปลาเฟียฝั่งดีดีเด้อพี่ ปลาตะเพียนแหม หมู่เพิ่นทางพุ้นได้มีแต่โตงามๆ แม่น ปลาตะเพียนเข้าฝั่ง แพรวเลยบอกพ่อเพิ่นไปหว่านเอา เพิ่นได้หลายแต้มอยู่ ลุ้นเบิ่งนำกันจ้า
จำนี้ไว้ให้นะ
ห้าวขึ้นมาเลย เดี๋ยวแพรวปลดให้ เอาแหดางไม้หว่านลงไปโลด โอ้ หลายคักหลายแน่จ้า เฮ้อ เต็มแหอักลากเลย เฮ้ย เห็นปลาแล้ว บ่เป็นหยัง ได้เหือได้ปลาก็เอา ว่าแต่ได้ โอ้ ปลานวลจันทร์ โอ้ หลายแต้มอยู่จ้า ไปเบิ่งนำกันใกล้ๆ จ้า อู้ ปลาตะเพียนใส่สวย พี่ไว้พุ้นละ นี่จ้า ปลาของเฮา โอ้ ได้ปลา ได้ทั้งปลา ได้ทั้งเหือ
สอง สาม สี่ ห้า หกตัว
หกแต้ม นวลจันทร์ตะเพียนจ้า เอา เก็บเล็กผสมน้อยไปเฮา
บ่อนเย่แล้ว บ่อนเย่ตัวไหน มันนอนแท้
หว่านอยู่มุมหลังสะดุ้งแม่เพิ่นจ้า ลุ้นไปนำกันจ้า ฮะ ปลาตำดีอยู่ว่าซั่นจ้า ปลาบ่อนอยู่หลังสะดุ้งแม่เพิ่น บ่อนดีหลายก็เลยใส่ลงไปเลยจ้า ตุ้มว่าปลาตำดีอยู่ เบิ่งไปนำกันจ้า เฮาจะมีจักแต้ม เป็นหมู่บ่ โอ้ เห็นโตปลาแล้ว โอ้ เห็นหลายแต้มแล้วจ้า
โอ้
โอ้
ยืดดอกนี่
บาดเดียวคุ้มเลย
อันเนี้ย
โอ้ ของแท้ อุ้ย บ่อนดีคักเนาะ คันเฮาบ่ใส่ลงไปเฮาก็บ่ได้ โอ้ เป็นฝูงเลยจ้า นวลจันทร์น้อย โอ้ สะดุ้งพ่อแม่เพิ่นก็พากันสะออนนำจ้า เพราะว่าพากันลุ้นไปนำแพรวกับพี่ตุ้มคือกัน โอ้โห โชว์แหน่ หัวตาได้ปลาติ
ไปโชว์แหน่ เอาอีกเนี่ย
<laughs> โอ้ย พอแล้ว อยากอายเพิ่น โอ้ คันได้แบบนี้ทุกรอบ คงจะคุ้มค่าบัตรเฮาจ้า เนาะ เนาะ เพิ่นให้เฮาแล้ว <laughs> เป็นฝูเป็นหมู่ โอ้ สุดยอดเลยจ้ะ มีแต่นวลจันทร์น้อยแม่ <laughs> มีแต่แนวเดียว โอ้ ได้ฮอดปลาค่อใหญ่ โอ้ หมานจ้า ได้ปลาค่อใหญ่พร้อม <laughs> รอบนี้สุดยอดเลย สามเซียนห้าของเฮา ไปหนองใดหนองนั่นจ้า ทำงานดีคัก ต้องมีรางวัลให้ซะแล้วนี่ ให้แหนะ บ่ได้ให้พี่ <laughs> ต้องมีรางวัลให้แห แหหมาน โอ้ หมานแฮงจ้า โอ้ เอาขึ้นแทบบ่ไหว โอ้ โพดโพปลาสะดุ้งใหญ่เพิ่นจ้า หมานคักหมานแน่ ถอยทัพแล้วจ้า เบิ่งปลารวมนำกันจ้า
ผลงาน 300 ครับ
<laughs>
ถือว่าอยู่ตัวละ กันว่าเนาะ เฮาเอาความสุข หลายๆ นะครับ
โอ้
อันนี้สอง
หลายอยู่จ้า ปลาค่อใหญ่นี่แล้ว ตัวมัน
ปลานิลแหม
โอ้ ปลานิลสองตัว
งามเนาะ งามเนาะ
ปลานิลใส่สวยอยู่จ้า
โอ้ นี่ๆๆ โอ้
นี่แหละตัวมันนี่ ปลาค่อนี่ <laughs>
มันปลาค่อนี่ เอาถือว่า
โอ้ ได้อยู่ได้กินอยู่จ้า
เดี๋ยวไปเฮ็ดเมนูครับ บ่บวชแต่ว่าก็บ่หมาน บ่หมานปานใด
แต่ว่าได้พออยู่พอกิน
พออยู่พอกินก็เอาละ
จ้า
พอได้มาม่วนมานี่นำเพิ่นเอา <laughs> มาเล่นน้ำ
<laughs>
นะ
พ้อกัน พ้อกันบ้านเฮาจ้า
ไปเบิ่งปลาค่อก่อนครับ แหตั้ง
ปลานั่น ปลานวลจันทร์ ปลาสวายได้สองตัว
ปลานวลจันทร์น้อยทั้งนั้นเลย แหตั้งนี่ราคา 200 บาทครับ ตัวก็ได้พออยู่ทุนแหละครับ กำไรก็บ่ปานใดดอก เพราะมันปลาตัวน้อยขายยากอยู่ ทางบ้านผมเนาะ ปลานวลจันทร์นี่ขายยากอยู่ ปลาสวายสองตัวเนาะ หมานอยู่ แกงใส่ปลาค่อครับ ตัวใหญ่เติบ กินสองคนก็บ่เบิด สุกแล้วครับ แซ่บแซ่บ ตำอิหยังก่อนนี่
ตำซั่วข้าวปุ้น
ตำข้าวปุ้นครับมื้อนี้ น้องแก้วอยาก จัดไป
เด็กเส้นเนาะ
อื้อหือ
น้ำลายไหลบ่
เห็นแล้วเป็นตาแซ่บเลย
หอม
มันมีผักกระถินใส่ลงไปเนาะ แล้วสะตอสะเตอไปจั่งซั้นเนาะ
แม่น
ผักคันจองลวก ผักบุ้งลวกไปจั่งซั้น
เดี๋ยวนี้ผักอิหยังก็บ่มีเลย
หายาก
หายาก
บ่มีเฮาก็บ่ใส่
จักหน่อย จักหน่อย
น้อยผักกระถินเฮาใหญ่จั่งใส่
แม่น
สมัยน้อยมากๆ เลยครับ นี่ตำข้าวปุ้น ใส่ถั่วงอกไปจั่งซี้ ใส่บักถั่วไปจั่งซี้เนาะ
อาหารโปรด
น้ำลายไหลแล้ว
เมนูโปรดเลย
น้ำโอซัวดีปะเนี่ย เนาะ เรียบร้อย
ต้องถอยครกใหม่ละ
น้อยโพดเด้
น้อยโพด
ครกใหม่เฮานี่
ให้รางวัลแหน่ ค่าตำแซ่บ ครกหน่วยหนึ่ง
กินข้าวแลงนำกันครับ บรรยากาศดีดี ลมอ่อนๆ ฟังเสียงนกเสียงกาไป
มาจ้า กินข้าวนำกันจ้า แซ่บๆ
เมนูง่ายๆ ครับ เมนูบ้านเฮาอยากหยังเฮาก็เฮ็ดกิน แม่นเฮ็ดกินมื้อนี้แล้ว มื้ออื่นอยากอีกก็เฮ็ดกินได้คือเก่า กินบ่เบื่อ กินได้อยู่ตลอด ก็คือตำบักหุ่งนี่ล่ะ
อาหารโปรด
อาหารโปรดของแพรว
อาหารหลัก
แกงหน่อไม้ส้มครับ บ่ได้กินโดนแล้ว แกงหน่อไม้ส้ม มีโอกาสได้ปลาค่อมาก็จัดเลย ความจริงก็เฮ็ดได้ซุปลาเนาะครับเนาะ
แซ่บแฮง
ปลานวลจันทร์ก็เฮ็ดได้ ปลาขาวก็เฮ็ดได้ คันเฮาจะเฮ็ด เฮ็ดได้ซุปลา
แต่ว่าแซ่บคนละอย่าง เนื้อคนละแบบ
นี่บ้านนี่ ปลานิลทอดได้สองตัว ทอดปลาตะเพียนนำตัวหนึ่ง ที่เหลือเฮาก็เอาไปไว้ถ้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคาบหน้าไป มื้อหนึ่งมีอยู่สามคาบนะครับเนาะ นี่ข้าวแลงเฮา
มื้อหนึ่งมีอยู่สามคาบ กินข้าวมื้อละสองคาบ
<laughs> ใส่บาตรใส่พกไปนำ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เพิ่นนำ เฮาเอาเพิ่นมากินนะ
แม่นจ้ะ
ครับ มาแซ่บๆ นำกัน เป็นหนองที่ราคาสูงในปีนี้อยู่ 300 บาทนี่ แต่ว่าเฮาก็ได้อยู่ดอกครับ ได้ความสุข
ได้มาอยู่มากิน ได้ม่วน
ได้ม่วน
ไปเปิดหูเปิดตา
ไปเบิ่งพี่น้องร่วมหนองนำ
แม่น
ได้ไปจั่งซั้นก็มีความสุขครับ เห็นบรรยากาศ ยามเพิ่นได้ปลาเพิ่นก็ฮ้องเฮๆ ฮาๆ พากันม่วนพากันนี่ไป
ม่วนเนาะ
เฮาก็จะเห็นมุมมองหลายๆ แบบเนาะครับเนาะ ผมพยายามบ่ให้น้องแพรวเน้น แต่ผมคือผมอยากถ่ายทอดความเป็นอยู่ หรือว่าวิถีชีวิตของคนอีสานเนาะครับ ว่าเพิ่นอยู่จั่งใด หากินจั่งใด เฮาจะเห็นหลายๆ มุมมองครับ มันจะมีการมีน้ำใจ มีการหัวเราะ มีการเว้าคุยกันม่วนเฮฮากันนะครับเนาะ บ่แม่นว่าจะมุ่งหน้าตาเอาแต่ปูแต่ปลาอย่างเดียว บ่แม่นนะครับ เพิ่นก็จะช่วยเหลือกันนะครับ เฮาก็จะได้เห็นมุมมองแบบนี้ คันแม่นปลาติดสะดุ้งเพิ่นเอาบ่ได้ เพิ่นก็จะช่วยกัน นี่นะครับ คือน้ำใจของคนอีสาน แซ่บบ่
แซ่บ
กินหลายๆ
เริ่มกินข้าวแซ่บแล้วจ้า จะขึ้นมาไข่อึ้งลึงอีกแล้ว
<laughs> กิน เดี๋ยวจะไปหาซีดเบ็ด อากาศอุ่นๆ สิอุ่นขึ้นแล้ว ยามมื้อเช้าก็ยังลมๆ อยู่ล่ะครับ ช่วงนี้ ยามมื้อเช้าลมๆ บัดนี้ตกสวยๆ มานี่ฮ้อนเนาะน้องแพรวเนาะ
จ้า
อยากไปเล่นน้ำอย่างเดียวเลย <laughs> แต่ว่าบ่มีหนองลง <laughs> มื้อใดมีหนองลงก็ไปครับ ว่าช่วงนี้ก็ยังเหลือหลายอยู่ดอก บ่ทันหมดฤดูกาล ยาวจนฮอดเมษาพุ้นล่ะ หนองใดเหมาะเป็นตาไป ใกล้บ้านเฮาก็ไป กินยามใดก็แซ่บยามนั้น ปลานิลนี่ จ้ำน้ำเอาครับ
แซ่บบ่
ครับ
ถ้ามีปลาร้า กินข้าวอิ่มอยู่ได้เบิดมื้อ <laughs> คันได้กินปลาร้า คันมื้อใดบ่ได้กินปลาร้า กินอีหยังแซ่บๆ ก็บ่อิ่มจ้ะ
<laughs> อิ่มอยู่ก็หิวอีกคือเก่า
แม่น
ต้องการปลาร้าเติมเต็ม คือบ่เอาปลาร้าไว้ถ้าซดกิน ซดกินแล้วซั่น
อันนั้นก็โหดร้าย
โหดร้ายเกินไปติ เอากินกิน ตุ้มกับน้องแพรวก็ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ ขอบคุณทุกๆ ท่านที่ติดตามและให้กำลังใจมาอยู่สม่ำเสมอครับ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า